ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมสวนทุเรียนนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ นี่ก็เป็นหมอนทองนะครับแต่ว่าปลูกชิดกันนิดหนึ่งนะครับชิดนะครับ คิดว่าปลายปีนี้ว่าจะเอาดอกนะครับแต่ต้นยังไม่โตนะครับ อันนี้ก็เป็นกบชายน้ำต้นคู่ครับ ก็ออกดอก2 ครั้งแล้วนะครับยังไม่ติดผลนะครับ กบชายน้ำนะครับ อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นหมอนทองนะครับต้นคู่เหมือนกันแต่ชิด ประมาณ1 เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นยาวลิ้นจี่นะครับ แต่ก่อนใบไม่สวยเราฉีดพ่นทางใบนะครับแล้วก็ ปัก ฮอร์โมนนะครับที่ซื้อมาจากจันทบุรีนะครับ หรือซอมบี้นะครับก็ใบสวยนะครับ ต้นเริ่มโตแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่นะครับ กบชายน้ำนะครับ ปลายปีก็ว่าจะลงสารนะครับให้เขาบังคับเอาดอกดูนะครับ ผักซอมบี้ต้นใหญ่มากนะครับ อีกโซนนี้ก็เป็นหมอนทองต้นคู่เช่นกันนะครับ เมื่อวานนี้กับวันนี้ครับเช้าวันนี้ก็ปักซอมบี้นะครับ เพื่อให้ลำต้นเขาขยายนะครับ แต่ยอดใหม่ให้ได้ใบสวยนะครับ ใบชุดได้ชุดแรกนะครับชุดที่สองยังไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ใบชุดแรกชุดที่สองเริ่มจะแตกแล้วนะครับ ด้านข้างนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะครับ ก็ปลูกไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่ครับไร่ประณิตานะครับ วันนี้ฝนอากาศก็ไม่แดดเท่าไหร่นะครับพาชมสวนทุเรียนนะครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับ